สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องกลฉ้อฉลนะครับ กลฉ้อฉลมีความแตกต่างจากการฉ้อฉล การฉ้อฉลคือการหนีหนี้หรือการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเพื่อให้เจ้าหนี้ไม่ได้รับการชำระหนี้ ส่วนกลฉ้อฉลคือการหลอกลวง ให้คู่กรณี เข้ามาทำนิติกรรมกับตัวเอง กลฉ้อฉลคือการใช้อุบายหลอกลวงให้เขาแสดงเจตนาทำนิติกรรม การใช้อุบายหลอกลวงนั้นต้องประกอบด้วยลักษณะ ดังนี้จึงจะเป็นกลฉ้อฉลคือ ต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงผิดโดยกล่าวเท็จ หรือแกล้งปกปิดไว้ซึ่งความจริง และทั้งมีเจตนาที่จะหลอกลวงให้เขาหลงเชื่อ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าเก้า วรรคที่หนึ่ง การแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลเป็นโมฆียะ วรรคที่สอง การถูกกลฉ้อฉลที่จะเป็นโมฆียะตามวรรคที่หนึ่งจะต้องถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้มีกลฉ้อฉลดังกล่าว การอันเป็นโมฆียะนั้นคงจะมิได้กระทำขึ้น วรรคที่สาม ถ้าคู่กรณีฝ่ายหนึ่งแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอก การแสดงเจตนานั้นจะเป็นโมฆียะต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่าควรจะได้รู้หรือกลฉ้อฉลนั้น กลฉ้อฉลถึงขนาดหมายถึงอะไร กลฉ้อฉลถึงขนาดหมายถึง การที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งใช้กลอุบายหลอกลวงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งโดยแสดงข้อความไม่ตรงต่อความเป็นจริงจนคู่กรณีฝ่ายที่ถูกหลอกลวงเชื่อและได้แสดงเจตนาทำนิติกรรมนั้น ซึ่งหากไม่มีการหลอกลวงเช่นนั้นแล้ว นิติกรรมนั้นก็คงมิได้ทำขึ้น ถึงขนาดยกตัวอย่าง นายเอมีนาฬิกาของก๊อปจากตลาดล่าง พอดีนายบีเห็นจึงขอซื้อนาฬิกาต่อจากนายเอ นายเอตกลงขายและใช้กลอุบายหลอกนายบีว่านาฬิกาเรือนนี้ซื้อมาจากห้างดังซึ่งเป็นของแท้ ภายหลังนายบีรู้ว่านาฬิกาเป็นของปลอม นายบีสามารถบอกล้างและเพราะว่าเป็นกลฉ้อฉลซึ่งเป็นโมฆียะ กลับกันถ้าหากนายบีรู้ว่านาฬิกาเป็นของปลอมตั้งแต่แรกและและยังทำนิติกรรม นิติกรรมนั้นสมบูรณ์ไม่เป็นโมฆียะ การแสดงเจตนากลฉ้อฉลเพื่อเหตุหมายถึงการที่คู่กรณีฝ่ายแรกมีเจตนาที่จะทำนิติกรรมนั้นอยู่แล้ว และคู่กรณีฝ่ายหลังใช้กลอุบายเพื่อเอาเปรียบคู่กรณีฝ่ายแรก คู่กรณีฝ่ายแรกที่ถูกเอาเปรียบจึงมีสิทธิเรียกค่าเสียหายจากคู่กรณีฝ่ายหลังที่เอาเปรียบได้ แต่จะบอกล้างไม่ได้นิติกรรมนั้นยังสมบูรณ์อยู่ ยกตัวอย่าง นายหนึ่งต้องการขายสุนัขพันธุ์ดีให้นายสอง ซึ่งตามปกติราคาในท้องตลาดสุนัขพันธุ์ดีในลักษณะเช่นนี้มีราคาเพียง สองหมื่น บาท แต่นายหนึ่งได้หลอกลวงนายสองว่าสุนัขพันธุ์ดีตัวนี้ได้เคยนำออกแข่งและชนะเลิศการแข่งขันหลายครั้ง นายหนึ่งจึงเรียกร้องราคาเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน บาท เช่นนี้ถือว่านายหนึ่งใช้กลฉ้อฉลเพื่อเอาเปรียบนายสองให้ซื้อสุนัขดีแพงไป ห้าพัน บาท นายสองจึงมีสิทธิเรียกค่าเสียหายจำนวน ห้าพัน บาทคืนจากนายหนึ่งได้ องค์ประกอบของเรื่องนี้คือนิติกรรมสมบูรณ์แต่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย การแสดงเจตนากลฉ้อฉลโดยการนิ่ง หมายถึงกรณีที่คู่ฝ่ายที่มีหน้าที่ต้องแจ้งความจริงได้จงใจนิ่งเฉยจนทำให้คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งสำคัญผิดและได้แสดงเจตนาทำนิติกรรมนั้น ยังยกตัวอย่างนะครับ นายมาเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีหนี้สินล้นพ้นตัว ได้มาขอกู้เงินจากนายไปเป็นจำนวนมากโดยปกติซึ่งความจริงของการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว นายไปรู้ว่านายมาเป็นคนใช้ฟุ่มเฟือยจริงแต่เข้าใจว่าเป็นคนมีฐานะดี จึงให้กู้จำนวนเงินดังกล่าวไป เช่นนี้ถือว่าเป็นกลฉ้อฉลโดยการนิ่งซึ่งมีผลให้สัญญากู้นั้นตกเป็นโมฆียะ สรุปนะครับ กลฉ้อฉลคือการกระทำโดยใช้อุบายหลอกลวงให้ผิดไปจากความจริง จนเป็นเหตุให้คู่กรณีหลงเชื่อว่าเป็นความจริง จึงยอมทำนิติกรรมด้วย ซึ่งหากคู่กรณีมารู้ภายหลังสามารถฟ้องให้นิติกรรมที่ทำลงนั้นเป็นโมฆียะได้ ขอบคุณครับ